ดือนกุมภาพันธ์ผมพาไปดูในเรื่องแรกเลยว่าเดือนกุมภาพันธ์มาเช็คกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า วงเงินอะไรที่เข้ามาบ้างนะครับซึ่งตอนนี้นะครับมีคนถามหลายคนเลยว่า เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยได้สิทธิ์อะไรบ้างนะครับได้สิทธิ์อะไรบ้างนะครับซึ่งต้องขอบอกตรงนี้เลยว่าในเดือนกุมภาพันธ์ก็ยังได้รับเหมือนเดิมนะครับวงเงินเหมือนเดิมเงินสดที่จะเข้าก็ได้เข้าเหมือนเดิมสำหรับวงเงินสดนะครับตรงนี้นะครับซึ่งในวงเงินสดจะได้รับเป็นงวดที่2ก็คือในวันที่18กุมภาพันธ์นะครับจะได้รับเข้าในวันที่18กุมภาพันธ์จะเป็นวงเงินสดเนี่ยนะครับช่วยในเรื่องของชดเชยค่าไฟนะครับไม่เกิน315บาทและชดเชยในเรื่องของค่าน้ำประปานะครับไม่เกิน100บาทตามที่ท่านจ่ายจริงหมายความว่าถ้าท่านจ่ายจริง นะครับค่าไฟเนี่ยเขาช่วยได้ไม่เกิน315บาทแต่ถ้าท่านจ่ายไป300อย่างเงี้ยท่านก็จะได้รับเงินเนี่ยเข้าบัตรเนี่ยนะครับเพื่อใช้ในการกดรูดซื้อสินค้าเนี่ยหรือกดเป็นเงินสดได้เนี่ยนะครับสำหรับวงเงินเนี่ยนะครับ ก็สามารถกดได้ตามที่ท่านจ่ายจริงไปนะครับสวัสดีพี่อิ๋วด้วยนะครับพี่อิ๋วโมบายนะครับเข้ามาแล้วนะครับ และเมื่อเงินเนี่ยจ่ายไปในเดือนก่อนที่ผ่านมาท่านจะมาได้รับในเดือนกุมภาพันธ์นี้นั่นหมายความว่าเงินที่เข้ามาในเดือนกุมภาพันธ์ทุกวันที่18นะครับของเดือน ซึ่งกุมภาพันธ์เดือนนี้ก็จะเข้ามาในวันที่18เหมือนกันนะครับเข้ามาเหมือนกันนะครับ และ จะเข้ามาตามจำนวนเงิน ที่ท่านเนี่ยได้จ่ายไป จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าไฟหรือค่าน้ำประปาตามที่ท่านจ่ายจริงท่านจ่ายไปกี่ร้อยท่านจะได้รับ เข้ามาตามนั้นไม่ใช่ว่าบางคนเข้าใจผิดนะครับผมก็ขอชี้แจงกับสมาชิกใหม่ด้วยแล้วก็คนที่จะได้รับสิทธิ์ใหม่ด้วยเนาะ เจ้าเรื่องค่าไฟเนี่ยนะครับเรื่องค่าไฟเนี่ยเขายังมีมาตรการเนี่ยช่วยเหลือไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนถึงเดือนเมษาเดี๋ยวเราต้องมาติดตามว่าเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยเขาจะมีการช่วยเหลือนะครับสำหรับคนที่จะได้ สิทธิ์สวัสดิการใหม่เนี่ยจะมีการช่วยเหลือ ค่าไฟเนี่ยต่ออีกหรือเปล่าต่อจากเดือนเมษาไปหรือเปล่านะครับเพราะช่วงที่เขาช่วยมาเนี่ยคือช่วยมาตั้งแต่กันยาที่ผ่านมาแล้วจนถึงเดือนเมษานะครับจนถึงเดือนเมษานี้นะครับทีนี้คนใหม่เนี่ยนะครับเมื่อได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะครับเมื่อได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้บัตรประชาชนรูดแทนเนี่ยนะครับทีนี้ สำหรับคนใหม่เนี่ยท่านจะต้องมาเช็คเลยว่าในครอบครัวของท่านนะครับท่านเป็นคนที่รับผิดชอบค่าไฟหรือเปล่านะครับ ผมจะขอชี้แจงในวงเงินที่2เนาะเพราะวงเงินที่1เนี่ยวันที่1เนี่ยได้รับกันไปหมดแล้วนะครับสำหรับคนเก่านะครับทีนี้วงเงิน ที่2ก็คือวงเงินที่มันสามารถกดเป็นเงินสดได้กดออกมาเป็นเงินสดที่ รูดอะไรอย่างเงี้ยรูดก็ได้หรือจะกดก็ได้นะครับทีนี้ จะชี้แจงกับคนใหม่ด้วยนะครับทีนี้ถ้าเราได้สิทธิ์สวัสดิการใหม่เนาะ ท่านจะต้องไปเช็คนะครับในครอบครัวว่าท่านเนี่ย มีใครที่เป็นชื่อที่อยู่ในบิลนะครับชื่อที่อยู่ในบิลไม่ว่าจะเป็นบิลค่าไฟหรือค่าน้ำเนี่ยนะครับตรงส่วนนี้คนที่มีชื่อตรงนั้นแหละจะสามารถสมัครเพื่อได้รับสิทธิ์ลดนะครับหรือชดเชยตรงนี้นะครับค่าไฟกับค่าน้ำประปาได้นะครับแต่ถ้าคนที่ไม่มีชื่อในบิลจะไม่สามารถนำไปสมัครแล้วก็นำไปใช้ในการส่วนลดนะครับของค่าน้ำนะครับและค่าไฟได้นั่นเองนะครับอันนี้ต้องขอชี้แจงสำหรับคนที่ จะได้รับสิทธิ์ใหม่เนาะและยังไม่เคยมีบัตรสวัสดิการมาเลยนะครับแต่คนเก่าเนี่ยผมเชื่อได้ว่าท่านทำกันแบบคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับผมขอแนะนำกับคนใหม่ก็แล้วกันต้องเตรียมตัวนะครับลองไปวันนี้นะครับฟังผมแล้วนั้นเนี่ยลองไปดูว่า ค่าน้ำค่าไฟอ่ะบิลค่าน้ำค่าไฟเป็นชื่อของใครนะครับจะได้รับแค่คนเดียวเท่านั้นถ้าคนในบ้านเรามี4คนนะครับแต่ชื่อสำหรับจ่ายค่าน้ำและค่าไฟเป็นชื่อของใครคนนั้นจะต้องเป็นคนที่ไปลงทะเบียนเพื่อรับชดเชยตรงส่วนนี้แต่อย่างไรก็ดีนะครับสำหรับคนใหม่เนาะท่านจะต้องผ่าน การลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับถึงจะไปลงทะเบียนนะครับถึงจะไปลงทะเบียนทีนี้วิธีการลงทะเบียนเนี่ยสามารถไปติดต่อที่ การไฟฟ้าที่ท่านจ่ายค่าไฟอยู่แล้วหรือ การประปาส่วนภูมิภาคที่ท่านจ่ายค่าน้ำอยู่แล้วเนี่ยท่านไปสมัครได้ถ้าท่านทำไม่เป็นแต่ถ้าท่านทำเองก็สามารถลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ได้เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะมาแนะนำสำหรับคนที่กำลังจะได้รับสิทธิสวัสดิการใหม่ เรื่องการลงทะเบียนตรงนี้นะครับด้วยตนเองนะครับตรงนี้ซึ่งวันนี้ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ในงวดที่1เนี่ย ได้รับกันไปหมดแล้วใช้กันไปเรียบร้อยแล้ววงเงินก็ยังเหมือนเดิมอันนี้บอกเลยว่าวงเงินก็ยังเหมือนเดิมนะครับ วันที่18ก็ได้เหมือนเดิมวันที่22ท่านก็ได้รับเหมือนเดิมสามารถกดถอนเป็นเงินสดได้เนี่ยก็คือช่วงวันที่18กับช่วงวันที่22นะครับซึ่งวันที่22เนี่ยจะได้เฉพาะกลุ่มผู้พิการเท่านั้นนะครับอันนี้ก็ขอเน้นย้ำเอาไว้ว่า ในเดือนกุมภาพันธ์เน้นย้ำชัดๆยังได้เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีการเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์ท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งนะครับพี่อัมพรนะครับถามว่า ผู้ใหญ่มีใบสำรวจมาให้กรอกอีกแล้วว่า มีสมบัติอะไร <laughs> ปวดหัวมากนะครับก็กรอกลงไปหมดแล้วตอนที่เราสมัครเนาะ นะครับ สวัสดีคุณพี่จรูนด้วยนะครับเมื่อวานติดธุระไม่ได้รับชมนะครับก็ใครที่ติดธุระอะไรต่างๆนะครับสามารถรับชมย้อนหลังได้ผมก็จะมีเรื่องราวที่มาเพิ่มเติมความรู้ให้กับทุกท่านในทุกวันแหละนะครับก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่มาฝากกันทุกวันนะครับพี่อำพรบอกว่าถ้าไม่มีพร้อมเพย์จะโอนให้กันได้หรือไม่คะ นี่ นะก็แค่รถห้างๆนะครับหลายปีแล้วนะครับ บ้านก็ ทุ่ง นะครับบ้านก็ทุ่งสงวนนะครับแบบนี้ ไม่จน อีกหาเช้ากินค่ำนะครับอันนี้ ผมเคยบอกไปใน เมื่อวันก่อนเนาะว่า เมื่อเรากรอกข้อมูลไปในระบบแล้วเนี่ยนะครับคนที่ตัดสินเนี่ยหรือคนที่ประมวลผลเนี่ยนะครับเป็นระบบ AI นะครับเป็นระบบ AI ซึ่งมีการตัดสินตามข้อมูลนะครับตัดสินตามข้อมูลเขาจะเช็คตามข้อมูลเลยแหละนะครับเช็คตามข้อมูลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ย46 47หน่วยงานเนี่ยนะครับ เขาเช็คตามนั้นเลยตามที่เรากรอกทีนี้ถ้าบางคนเนี่ยนะครับ มีที่บอกว่ามีผู้ใหญ่มาสำรวจเพิ่มเนี่ยน่าจะเอาไปยันกับ AI แล้วให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำการตรวจสอบเพิ่มเติมให้นั่นเองนะครับสำหรับในบางกรณีในบางรายเท่านั้นเองนะครับพี่อำพรนะครับก็เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่เราก็จะต้องตรวจสอบตัวเองแล้วก็จะติดตามนะครับต้องติดตามบางทีบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีภายในออกมาก่อนอะไรประมาณนี้นะครับลองถามผู้ใหญ่บ้านหรือคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ที่เราติดต่อในการลงทะเบียนเขาเนี่ย ตอนที่มันล่าช้าตรงเนี้ยเขาอาจจะนำข้อมูลเนี่ยเข้าไปเพิ่มให้กับระบบเนี่ยใช้ในการตรวจสอบเพราะว่าข้อมูลมันเป็นรูปแบบข้อมูลขนาดใหญ่เขาเรียกว่าถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Big Data Big Data ก็คือข้อมูลที่มันมีมากๆเพราะว่าตอนนี้การตรวจสอบข้อมูลเนี่ยจำนวนคนที่เข้ามาในระบบในการตรวจสอบคือ44กว่าล้านคนท่านก็ลองคิดดูว่า ในการประมวลผลคนหนึ่งเนี่ยท่านคิดว่าใช้ระยะเวลามากน้อยเท่าไหร่นะครับแล้ว44ล้านคนจะใช้เวลามากน้อยเท่าไหร่ทีนี้ถ้ามันมีการ ติดตามจากเจ้าหน้าที่หรือที่พี่อภรบอกว่าผู้ใหญ่บ้านมาให้กรอกอะไรเพิ่มเติมตรงนี้มันอาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่ในระบบเขาแจ้งมาแล้วเขาทำการเป็นการภายในกันก่อนอะไรประมาณนี้ก่อนที่จะประกาศผลแบบว่า ออกมาทางหน้าเว็บไซต์หรือออกมาทางระบบจริงๆตรงนี้เราก็ต้องคอยติดตามนะครับไม่ใช่ว่าเราลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็ ปล่อยไปตามเลยตามเลยอย่างเงี้ยนะครับ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับแต่จริงๆแล้วนะครับถ้าสำหรับพี่อำพรเนี่ยมันน่าจะสมควรที่จะได้แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราจะต้องมีการอัปเดตข้อมูลนะครับกับเจ้าหน้าที่ที่ใกล้ชิดที่สุดก็คือผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละนะครับเขาก็จะรู้ข้อมูลที่เป็นเชิงลึกมากกว่าพวกเราทุกคนมากกว่าผมอีกผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ รู้ข้อมูลอะไรเชิงลึกนะครับก็เป็นเพียงคนปกติเหมือนพวกท่านนั่นแหละแต่ว่าผมก็อาจจะ สามารถไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่หรืออะไรได้เพราะว่ามีเพื่อนกันทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาทำงานอยู่ในธนาคารบ้างเขาทำงานอยู่ที่ธกส.บ้างเขาทำงานอยู่ที่กรุงไทยบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาทำงานอยู่ที่อำเภอบ้างอะไรเงี้ยก็คือผมก็มีเพื่อนนะครับคอยติดต่อสอบถามกันอยู่ตลอดได้ว่าตอนนี้นะครับ ดำเนินการไปถึงไหนนะครับซึ่ง ตามที่รัฐบาลแจ้งมาเลยว่ากำลังเร่งดำเนินการนะครับเพราะตอนนี้ก็ยังไม่มีใครที่ สามารถทราบได้เลยว่าผลเนี่ยมันจะออกเมื่อไหร่แล้วเรื่องของการประมวลผลเนี่ยนะครับ ที่ผมบอกไปแล้วว่าเขาใช้ AI ในการตรวจสอบนะครับ AI เนี่ยมันเป็นคอมพิวเตอร์ใช้คอมพิวเตอร์ในการตรวจสอบข้อมูลถ้าข้อมูลมันเข้าไปยังไงเขาจะตรวจสอบตามนั้นเป๊ะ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 ไปเลย ไม่มี เขาเรียกว่าไม่มียืดหยุ่นกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับระบบคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการตรวจสอบเนาะสำหรับพี่อำพรนะก็น่าจะสบายใจนะครับว่าถ้ามีข้อมูลให้กรอกอะไรก็กรอกเพิ่มเติมไปเถอะนะครับกรอกเพิ่มเติมไปเถอะเพราะว่าบางทีอาจจะมีการตรวจสอบจากระบบคอมพิวเตอร์แล้วและทีนี้ มาคัดกรองด้วยเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเพราะเจ้าหน้าที่เขาจะยืดหยุ่นได้นะครับอาจจะดูตรงนั้นตรงนี้นะครับมันก็จะทำให้ผลที่ออกมาเนี่ยนะครับ ตรงใจกับประชาชนมากที่สุดนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับในเรื่องของการตรวจสอบเนาะนะครับ